ความจริงของมนุษย์กับความจริงของพระเจ้า เมื่อพูดถึงเรื่องความเชื่อกับความจริงของมนุษย์เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันมีผลต่ออนาคตของแต่ละคน ก่อนอื่นผมขอเรียนกับท่านผู้ฟังว่า ผมไม่ได้มีเจตนาจะชักชวนท่านให้เปลี่ยนความเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน สาเหตุก็เพราะความจริงของมนุษย์แต่ละคนแตกต่างกัน เราจึงไม่สมควรไปแทรกแซงความจริงของแต่ละคนได้ เพราะแต่ละคนย่อมยืนยันอย่างหนักแน่นในความเชื่อของตัวเอง วันนี้ผมมีความจริงหรือความเชื่อที่อยากจะถ่ายทอด อยากจะส่งสารความจริงของพระเจ้าที่ผมได้พบ เพราะผมมีความเชื่อว่าความจริงของพระเจ้าจะเปลี่ยนชีวิตของคนบางคน เพราะความจริงนี้ได้เปลี่ยนชีวิตผมอย่างแท้จริง ในอดีตนั้นผมมีความกลัวมาก นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาโดยตรง แต่ผมคงจะไม่ลงรายละเอียดลึกลงไปมากนักนะครับ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ ความกลัวทำให้ผมหลงทางชีวิต เมื่อมีบางคนที่หวังดีมาแนะนำอะไรบางอย่างแก่ผม ซึ่งผมยังไม่ตระหนักรู้ในตอนนั้น ผมไม่ยอมรับและไม่เชื่อ ดังนั้นความกลัวในอดีตจึงได้บดบังสิ่งที่ดีๆหลายอย่างในชีวิตของผมไป วันนี้ผมได้ตระหนักแล้วว่า แต่ละสังคมมีความเชื่อที่แตกต่างกัน ประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้แล้วว่า สงครามเกิดขึ้นเพราะมนุษย์มีความเชื่อที่แตกต่างกัน คนที่คิดว่าตนเองเหนือกว่าคนอื่น และพยายามยัดเยียดความเชื่อให้กับผู้อื่น ความหายนะจึงเกิดขึ้น เพราะความเชื่อเหล่านั้นเป็นความเชื่อที่ทำลายผู้อื่น ไม่ได้เป็นความเชื่อที่เกิดจากความรักความเมตตา ดังนั้นผมจึงพยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ให้เกิดความเชื่อที่ทำลายผู้คนแบบนั้น ผมเขียนบทความต่างๆขึ้นมาไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่ผมมาเพื่อช่วยเหลือ เพื่อมอบความรักความเมตตา และแบ่งปันความหวังแห่งชีวิต ไม่ใช่แค่เป็นเพียงคำพูดให้ดูสวยหรูแต่ทำไม่ได้ อย่างเช่นสุภาษิตที่ว่า มือถือสากปากถือศีลหรือปากปราศัยน้ำใจเชือดคอเป็นต้น ผมเชื่อว่ามนุษย์ได้ผ่านประสบการณ์ที่มีแต่ความกลัวกันมาแล้วทุกคน บางคนคิดว่าตนเองหาทางออกได้ บางคนก็สับสนมึนงงหลงทางในเขาวงกตยังไม่สามารถหาทางพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อย่างเช่นตัวผมในอดีตเป็นต้น วันนี้ผมพบกับคำว่า ความรู้สึกถึงความสันติสุขอย่างแท้จริง ซึ่งที่มาของความสันติสุขนั้นเป็นหนึ่งในความหวังแห่งชีวิตของมนุษย์ ซึ่งก็คือพระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ดังที่พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้บันทึกไว้คือ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ท่านที่รักทั้งหลาย ขอให้เรารักกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ผู้ที่อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ย่อมเกิดความสงสัยเป็นแน่แท้ เพราะพระเจ้าได้ตรัสว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า ดังนั้นความรักของมนุษย์กับความรักของพระเจ้าน่าจะแตกต่างกันใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เขาก็ต้องคิดว่าตัวเขาเองก็มีความรักใช่ไหมครับ แล้วเราจะอธิบายได้อย่างไร ผมใช้ประสบการณ์ของตนเองในอดีต และประสบการณ์ของคนบางส่วนในสังคมเป็นตัวอย่างดังนี้ คนที่บอกว่ารักครอบครัวของตนเอง แต่ไม่รักผู้อื่น นี่ไม่ใช่ความรักตามความหมายของพระเจ้าครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ความรักของหนุ่มสาวเป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าทรงยอมรับ แต่พระเจ้าทรงบอกว่าความรักของหนุ่มสาวเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เรื่องนี้พระเจ้าพระเยซูได้ทรงตรัสไว้ว่า พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า เมื่อมนุษย์เป็นขึ้นจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนบรรดาทูตในฟ้าสวรรค์ นี่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าให้มนุษย์เกลียดกันนะครับ แต่ตรงกันข้าม พระเจ้ายิ่งบอกให้มนุษย์รักกัน ความรักของหนุ่มสาวบนโลกเป็นสิ่งที่สวยงาม น่ายกย่องครับ พระเจ้าต้องการให้มนุษย์สร้างครอบครัวที่มีความรักความมั่นคงอยู่แล้ว แต่ความรักจะยิ่งมีความหมายยิ่งขึ้น เมื่อมนุษย์ได้ไปอยู่กับพระเจ้า เราควรมีคำตอบสำหรับเรื่องความจริงของพระเจ้ากับความจริงของมนุษย์ พระคัมภีร์บอกเราว่า แน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลก ที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย นี่คือข้อพระคัมภีร์พระเจ้าบอกเป็นความจริงหรือไม่ครับ และคนที่บอกว่าฉันไม่มีบาป เขาพูดความจริงหรือไม่ มีใครอยู่เบื้องหลังความคิดของมนุษย์หรือไม่ พระคัมภีร์บอกกับเราอีกว่า เพราะมารมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จ มันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสา และเป็นพ่อของการมุสา พระเจ้าทรงรักมนุษย์ แต่มนุษย์ต้องยอมรับก่อนว่าเรามีบาป คำว่าบาปก็ตีความหมายได้หลายอย่างตามความเชื่อหรือความจริงของแต่ละคนบนโลกใบนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าจะมีความเชื่อหรือความจริงที่ตรงกันก็คือ โลกใบนี้มีความทุกข์จริง ไม่น่าจะมีใครปฏิเสธประโยคนี้ใช่ไหมครับ มาดูความจริงของพระเจ้าครับ ในพระคัมภีร์บอกว่า และคนเหล่านี้จะต้องออกไปรับโทษอยู่เป็นนิจ แต่บรรดาคนชอบธรรมจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ คนที่วางใจในพระเยซูก็มีชีวิตนิรันดร์ คนที่ไม่เชื่อฟังพระเยซูก็จะไม่ได้เห็นชีวิต สรุปแล้วความจริงของมนุษย์บนโลกใบนี้ ที่มีความจริงที่ตรงกันก็คือความทุกข์ ดังนั้นมนุษย์บางส่วนที่พอจะตื่นบ้าง แต่ละคนก็จะหาทางพ้นทุกข์ หรือหาทางสร้างความสุขให้กับตนเอง แน่นอนว่ามนุษย์ก็มีความสุขจริงครับในบางชั่วขณะของชีวิต แต่ความสันติสุขเป็นความจริงของพระเจ้า ความจริงอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ตรงกันก็คือมนุษย์ต้อง ตาย แต่หลังจากตายจะเป็นอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่ความเชื่อและความจริงของแต่ละคนอีกเช่นกัน ส่วนความจริงของพระเจ้าที่พระเจ้าพยายามสื่อสารกับมนุษย์ในทำนองที่ว่า ความจริงแบบไหนที่ทำให้เรานำไปสู่ความสันติสุขนิรันดร์ พระเจ้าให้คำตอบหนทางพ้นทุกข์แก่มนุษย์แล้ว ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และมีความหวังมาก แต่จะว่าไปแล้วในอดีตที่ผมยังไม่รู้จักพระเจ้า ชีวิตมันซับซ้อนสับสนจริงๆครับ มาถึงคำถามที่ว่า ความเชื่อแบบไหนของมนุษย์ที่ให้คำตอบของชีวิตอย่างแท้จริง ความเชื่อแบบไหนที่ทำให้มนุษย์เกลียดมนุษย์ด้วยกันเอง หรือความเชื่อแบบไหนที่ทำให้มนุษย์มีความรักซึ่งกันและกัน ความเชื่อหรือความจริงของมนุษย์แต่ละคนแตกต่างกันอย่างที่บอกนะครับ ความจริงของพระเจ้าก็คือพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความจริงของซาตานคือสร้างความเกลียดชังให้กับมนุษย์ ทำลายมนุษย์ พระคัมภีร์กล่าวไว้ดังนี้ครับ เพราะพวกนั้นเป็นอัครทูตเท็จ เป็นคนงานที่ล่อลวง ผู้ปลอมตัวเป็นอัครทูตของพระคริสต์ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไร ในเมื่อซาตานเองยังปลอมตัวเป็นทูตแห่งความสว่างได้ จึงไม่แปลกที่สมุนของซาตานจะปลอมตัวเป็นผู้รับใช้แห่งความชอบธรรมด้วย จุดจบของพวกเขาจะสาสมกับการกระทำของเขา พระคัมภีร์ข้อนี้ก็น่าสนใจครับ อีกข้อหนึ่งครับ เจ้าผู้ครอบครองที่มีอำนาจในฟ้าอากาศ คือวิญญาณชั่วที่ทำกิจอยู่ในพวกคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า สังเกตว่าจากพระคัมภีร์หลายๆตอนได้บอกว่าพญามารมีอิทธิฤทธิ์มากครับ เพราะมันเคยเป็นทูตสวรรค์ ดังนั้นมนุษย์จำเป็นต้องระวังความคิดในสมองของตนเอง ว่านี่คือความคิดของพระเจ้าหรือความคิดของซาตาน จะเห็นว่าผมพูดถึงสิ่งที่อยู่ในระดับจิตวิญญาณ เราพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาของมนุษย์ ผมขอยกตัวอย่างเช่น ความคิด ความคิดที่ผมพูดถึงที่มนุษย์พอจะเข้าใจได้เรามองไม่เห็นความคิดใช่ไหมครับ และความคิดมาจากไหน ซึ่งความคิดมีอยู่จริง พระเจ้าเตือนมนุษย์เรื่องซาตานเป็นอย่างมากดังนั้นจงระวังความคิดของตนเองเพราะความคิดหรือความเชื่อหรือความจริงที่แตกต่างกันทำให้มนุษย์บางส่วนจ้องทำลายกันมิใช่หรือ ขอให้ท่านผู้ฟังลองใคร่ครวญดูเถิดสำหรับผมและผู้เชื่อพระเจ้าอีกหลายพันล้านคนเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยมนุษย์ได้ เพราะว่าจากเหตุการณ์หายนะที่ร้ายแรงต่างๆบนโลกที่เกิดกับมนุษย์นั้นมีอยู่จริง บางครั้งมนุษย์ไม่อาจสามารถต้านทานได้ ท่านผู้ฟังว่าใครเป็นคนทำร้ายมนุษย์ พระเจ้าหรือซาตาน และมนุษย์อย่างเราควรจะเชื่อใคร และพบกันใหม่กับ Hope Messenger เพราะชีวิตของมนุษย์ไม่ได้มีแค่บนโลกใบนี้สวัสดีครับ